เชื่อไหมว่าถ้าคุณทำตามผมไม่เกิน 5 นาทีนะ คุณจะมีโอกาสได้ AirDrop หลักพันถึงหลักหมื่นเลยทีเดียว ไม่ scam อย่างแน่นอน เพราะว่า AirDrop ที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้มันจะเป็นพวกโปรเจกต์ที่มัน co กับ Coin Market Cap นะอ่ะสวัสดีสวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะฮะผมปอน Cryptoholysheet กลับมาอีกครั้ง สภาพตลาดแบบนี้ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่คนไทยทั้งประเทศตอนนี้ดอย และผมก็รวมอยู่หนึ่งในนั้นนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องหาเงินจากการที่ใช้ต้นทุนต่ำๆ เชื่อไหมว่าถ้าคุณทำตามผมไม่เกิน 5 นาทีนะ คุณจะมีโอกาสได้ AirDrop หลักพันถึงหลักหมื่นเลยทีเดียว ไม่ scam อย่างแน่นอน เพราะว่า AirDrop ที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้มันจะเป็นพวกโปรเจกต์ที่มัน co กับ Coin Market Cap นะ แล้วก็ Coin Market Cap เนี่ยเราเชื่อถือเขาได้อยู่แล้วนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้ดูvolume ของเหรียญแล้วก็ข้อมูลต่างๆของเหรียญทุกเหรียญนะครับ เป็นเว็บที่ดังที่สุดเลยแล้วกันนะส่วนถ้าใครยังไม่รู้จักก็น่าจะรู้จักกันทุกคนนะไอ้ Coin Market Cap เนี่ยน่าจะเคยใช้บ้าง วิธีการก็ง่ายๆนะ เข้ามาที่เว็บ Coin Market Cap แล้วก็พิมพ์คำว่า /airdrop เลยนะ airdrop โอเค พอเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ย อ่ะดูหน้าจอตรงนี้นะ ด้านซ้ายเนี่ยมันเขียนว่า ongoing airdrop ตรงนี้ก็คือ airdrop ที่เราสามารถเข้าไปเข้าร่วมกิจกรรมได้นะส่วนด้านขวาเนี่ยคือ airdrop ที่กำลังจะมานะยังมาไม่ถึง จริงๆแล้วไอ้พวกโครงการพวกนี้จริงๆ มันจะมีเยอะมากในช่วงตอน bull market นะมันมีเป็น 10 โปรเจกต์เลย รับ airdrop กันยับยับอ่ะบอกเลยแบบรวยจาก airdrop ได้เลยอ่ะแต่ว่าตอนนี้ตลาดหมีแบบนี้ ถ้าคุณเป็นโปรเจกต์คุณก็คงจะไม่ค่อยอยากจะแจกเหรียญของตัวเองสักเท่าไหร่จริงไหมช่วงนี้ก็เลยมีโปรเจกต์น้อยมาก แต่ยังดีที่ยังมีให้ทำนะ โอเค งั้นมีตัวเดียวเราก็ต้องทำตัวนี้แหละนะ เป็นตัวนกฮูกดาวนะครับโอดาว เหลือเวลาอีก 2 วันนะ จะหมดสำหรับแคมเปญนี้ แต่ถ้าแคมเปญนี้หมดไปแล้ว ถ้าคุณมาดูคลิปนี้แล้วเกิดแคมเปญนี้หมดไปแล้วนะ ไม่เป็นไร เชื่อว่าตอนที่คุณเข้าเว็บนี้น่าจะมีแคมเปญอื่นให้เล่นนะครับ โอเคเนี่ยหน้านี้เขาจะบอกรายละเอียดนะว่าแคมเปญนี้ให้ตังค์เท่าไหร่ ก็เขาจะแจกทั้งหมด2,500,000 O token นะครับ ซึ่งถ้าคำนวณเนี่ยมาดูเลยว่าเขาแจกกี่คน เขาแจก winner ทั้งหมดเนี่ย 10,000 คนนะครับ 10,000 คน ฉะนั้น2ล้าน5หักออก 0 4 ตัวเหลือ 250 โอนต่อคนนะครับผม 250 นะ คูณราคาเหรียญนะครับ ก็คือ 0.1774 นะ คูณเข้าไปปุ๊บ นั่นแปลว่าเรามีโอกาสได้เงินฟรีประมาณ 4-5 ดอลลาร์ คูณตอนนี้ 36 หรือประมาณ 160 บาท ถามว่าเราต้องเสียอะไรไหม เราไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับ ถ้าไม่ได้เราก็แค่เสียเวลาประมาณ 5 นาที แต่ถ้าได้ก็คือเงินฟรีนะ เอาไปขายทำกำไร เอาไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปกินเลนะครับ เอาไปกินขนมกรุบกรอบ เออทำอะไรก็เรื่องของคุณเถอะนะฮะ อ่ะ ต่อต่อต่อ โอเค วิธีทำมันง่ายมาก คือถ้าเกิดว่ามันยากเนี่ย บางทีก็ไม่ทำเนาะ แต่ว่าเนี่ยดูแล้วมันไม่ยากอะทุกคน 10 ขั้นตอนนี้โคตรง่าย ดูนะ ขั้นตอนที่ 1 ให้เพิ่ม wish list บน Coin Market Cap Wish list เนี่ยก็คือเราเข้าไปที่หน้าเหรียญนะ ตอนแรกมันจะไม่มีใช่ไหมให้เราไปกดตรงนี้ตรงดาว เนี่ยแปลว่าเราเพิ่มแล้วนะ ก็ไป follow o ดาวข้อ 2 ใน CoinMarketCap ตรงเนี้ยพอกดเข้ามาเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้นะ มันจะตอนแรกมันจะ unfollow อยู่ ให้เราไปกด follow นะครับ ข้อต่อมา follow tweet ตรงนี้ผม follow ไปเรียบร้อยแล้ว เอาอย่างนี้ว่ะโอเค กดละ เสร็จแล้วก็กด retweet นะครับ retweet เนี่ยคือข้อที่ 4 เขาบอกว่าให้ retweet pin post ตรงนี้ก็ retweet ไปเรียบร้อย ข้อที่ 5อ้าวข้อที่ 5 ไม่มี มาข้อ 8 เลยเหรอวะ งงเลย อ่ะ ไม่เป็นไร ข้อ 8 ให้ join Discord นะครับ ให้ copy link มาแล้วก็ join ไป ดูครับแต่ละข้อคือมันไม่มีอะไรเลยแบบ ไม่ต้องทำอะไรเท่าไหร่เลยเชื่อไหมว่าภายใน 2 นาทีก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ มีโอกาสรับเงินฟรีนะ เรียบร้อยจอยละ ข้อต่อมาให้จอย Telegram ก็เหมือนเดิมก๊อปลิงก์มา ปุ้ง ไปเรียบร้อย แล้วก็ follow Telegram ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นTelegram announcement ฉะนั้นเราก็กด follow ไว้ เรียบร้อยทุกขั้นตอนครบ ครบจบปุ๊บ พอเราทำ10 ขั้นตอนแล้วเนี่ย ให้เรากด join this airdrop นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแล้วว่าเราเนี่ยทำอะไรครบไปบ้างนะ นี้ทำแล้วทำแล้ว follow อันนี้ผมก็ follow ไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้ใส่ BEP20 wallet ตรงนี้ก็สามารถ copy account จาก metamask มาได้เลยนะครับ Copy มานะฮะ แล้วก็วาง อันนี้ก็เป็นการกดยอมรับทั้งหมดนะครับ จริงๆก็ควรจะอ่านนะครับ แต่ว่าขี้เกียจนะฮะ ก็กดไป Join AirDrop พอเรากด Join AirDrop เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเขียนว่าเราได้ทำการเข้าร่วมแล้วนะครับ แล้วก็จะกลับมาเช็คได้อีกทีในวันที่ 8 นะฮะ ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้ของวันที่อัดคลิปนั่นเองนะ ซึ่งถ้าใครทำตามผมแล้วมันขึ้นว่าไม่สามารถ Join AirDrop ได้ เนื่องจาก ID คุณอาจจะเป็น ID ที่เพิ่งสมัครใหม่นะครับ หรือว่าเป็น ID ที่สมัครนานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้งานของ CoinMarketCap เราอาจจะต้องไปคลิกนู่นคลิกนี่นะครับ ไปกดรับเพชร ไปกดเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ กดนู้นกดนี้ แล้วก็กดคอมเมนต์อะไรเงี้ยครับ คือให้เรามีส่วนร่วมกับไอ้เว็บนี้ให้มันพอสมควรนะครับ ให้เว็บมันจับได้ว่าเราเนี่ยไม่ใช่บอทนะ เราก็ถึงจะกดจอยได้นะ ตอนกดครั้งแรกผมก็เป็นเหมือนกัน อันนี้ผ่านมา 1 วันผมถึงจอยได้นะครับ แล้วก็อันหลังๆนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้ว โอเค ก็ใครติดปัญหาก็ทักมาคุยใน Telegram ได้นะ เดี๋ยวผมจะคอย support นะครับ Telegram Cryptoholysheet Community นะฮะ โอเค ก็ประมาณนั้นนะ อย่าลืมไปกดจอยกันด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ